วันนี้น้ำตาไหล
ครับ
เป็นไงบ้างอ่าพูดถึงลูกเกมวันนี้ก่อน
กดดันครับกดดัน
กดดันยังไงบ้างครับ
รอบรอบชิงนะครับไม่มันพลาดไม่ได้ครับ ถ้าพลาดเจ็บเลยครับ
เป็นยังไงบ้างพูดถึงลูกเกมยกแรกหน่อยครับต่อยหล่นลูกนั้นคิดว่าน่านับไหม
ก็มันแล้วแต่ดุลพินิจของกรรมการครับแต่แล้วผมก็ว่าผมจังหวะเสียหลักด้วยแหละครับ
แล้วมุมมองเราเรามองไงบ้าง
ก็ ไม่ได้มองครับก็
โดนเต็มใช่ไหมโดนเต็มใช่ไหม
ก็เต็มครับแต่
แต่ก็แล้วแต่กรรมการ
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างพูดถึงสองสามสี่หน่อย เดินอัดตลอดเลย
ใช่ครับแล้ว มัน ก็ไม่อยาก มันรอบสุดท้ายแล้วครับอยากทำให้มันดีที่สุด เราตั้งใจซ้อมมาก็ผมก็หวังบนเวทีนี่แหละ
คือถ้าวันนี้ไม่ชนะนี่ทำไงครับกดดันนี่คือยังไง
ก็น่าจะเสียเสียใจครับ
ถ้าไม่ชนะนี่จะไปขายเต้าหวยเหรอ
พูดให้ฟังยกยกยกแรกที่เราต่อยหมัดเนี่ยจังหวะจังหวะนั้นเนี่ยเราคิดว่ากรรมการกรรมการนับได้ไหม
ก็
ก็ ถ้าถามว่านับได้ไหมก็ได้นะครับแต่มันก็แล้วแต่ดุลพินิจของกรรมการด้วย
ไม่
วันนี้วันที่เรา เราเราคิดว่าลูกที่เราชนะ คู่ต่อสู้คือลูกไหนครับ
ก็มีตีนซ้ายนี่แหละครับ
แข้งซ้าย
ซ้ายแล้วก็เก็บเก็บแข้งขวาเขา
เป็นมาตามแผนเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้วันนี้มาแก่นมากเลย
ครับ
วันนี้มีหมดบ้างไหมอ่ะ
ไม่หมดครับ ซ้อมดีมากครับไป
แล้วคู่ชกนี่เขาเป็นยังไงบ้างเท่าที่ดู
อาวุธหนักครับ อาวุธหนัก
แตกต่างจากไฟต์ที่แล้วยังไงบ้างครับ
ก็ มันตัวเขาใหญ่ขึ้นนะครับ อาวุธแล้วก็หนักขึ้น
วันนี้ วันนี้เห็นน้ำตาแห่งความปลาบปลื้ม ครับ ก็ มันยังไงครับมีความยังไง
ก็ตื้นตันครับจาก
ครับ
เด็กน้อยบ้านนอกคนหนึ่งครับมาสู่ความสำเร็จในเวทีเมืองกรุงอย่างก็ดีใจธรรมดาเลย
ตื้นตันนี่คือ ครับ
ถามนิดนึงครับก่อนหน้านี้เราหวังมวยรอบเนี่ยเราหวังแค่รอบไหนหรือหวังแชมป์เลย
ผมไม่ได้หวังถึงแชมป์ครับผมแค่หวังว่าทำไฟต์ต่อไปให้ดีไปก่อน
เงินรางวัลจะเอาไปทำอะไรครับ
ก็ เก็บไว้บ้างแล้วก็สร้างบ้านให้พ่อบ้าง
ห้าห้าแสนบาทใช่ไหมที่ได้สร้างบ้านที่ไหนครับ
ที่หนองบัวลำพู
อ๋อที่หนองบัวลำพู อ๋อตอนนี้ตอนนี้บ้าน บ้านบ้านมีอยู่แล้วหรือว่าต้องไปต่อเติมหรือว่าต้องสร้างใหม่
มีแล้วครับแค่แค่ต่อเติมเล็กน้อยครับใช่
อ๋อต่อเติมให้พ่อกับแม่
ใช่
ให้มันดูดีขึ้นนะนะ
ใช่ครับ
วันนี้นอกนอกจากเงินรางวัลนี้แล้วอัดฉีดอัดฉีดส่วนตัวได้เท่าไหร่ครับ
ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่แต่แต่มีครับ
ประมาณเท่าไหร่ครับพอพอทราบไหม
อืมห้าหกหมื่นประมาณ
ห้าหกหมื่นนะ ปีนี้ตั้งเป้ายังไงบ้างครับได้แชมป์แล้ว
ก็จะต่อยตัวดีๆไปเรื่อยๆสร้างกระดูกมวยเกิด
เมื่อสักครู่นี้เห็นเสี่ยโบ๊ทบอกว่าจะต้องขึ้นไปแล้วล่ะ
ครับ
จะเจอกับพี่ดีเซล เล็ก
ใช่ครับ
พิกัดเท่าไหร่นะที่เสี่ยโบ๊ทบอก
ไม่แน่ใจน่าร้อยยี่สิบสองหรือเปล่า
เคยเจอเคยเคยเห็นพี่เขาชกไหม
เคยครับดูตลอดเลย
ดูตลอด
ร้อยยี่สิบสองนี่ทำไหวไหม
ไหวครับ
ต่ำสุดทำได้เท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบ
ได้ ยี่สิบก็ได้แต่ต้องเป็นหน้าร้อนครับ
ต้องมาอยู่อยู่ในเวทนี้อยู่แล้วนะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าได้เจอกับพี่ดีเซลเล็กเหมือนที่เสี่ยโบ๊ทบอกเนี่ย
ครับ
เรา เราคิดว่ายังไงเรา เรามองยังไง
ก็ถ้าถึงเวลาก็ต้องเจอแล้ว
เจอกัน
ครับมัน
มี มีลู่ทางที่ที่เราจะสามารถที่จะเอาชนะพี่เขาได้ไหม
มันก็หมัดมวยนะครับ
อ่ามันเหมือนกล้วยปิ้งใช่ไหม
ใช่ครับมันพลิกแพลงกันได้ครับ
อ๋อคือพร้อมแหละพร้อมแหละพร้อมที่จะเจอกับใครก็ได้ใช่ไหม
ครับ
อ่าเอาล่ะครับผมเนี่ย
อ่ะวันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ขอบคุณลูกพี่ครับเสี่ยพุทธวรคุณครับแล้วก็ขอบคุณป๋าโดแล้วก็ทีมงานของป๋าโดครับ ขอบคุณพวกอาจารย์ที่ค่ายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ค่ายมวยแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่มาเชียร์ครับ ก็ชัยชนะนี้ขอมอบให้ทุกคนครับ